สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Thanakorn FR75 วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมฟรีไฟนะครับ ทั้งหมดวางระเบิด สวยวอลไปเยอะ มันหายไปไหนกันหมดอ่ะ โอ้ยนายบอกผิด เฮ้ย อ้าวตั้งอยู่อะไรตรงนั้น โอ้โห ตั้งไอ้อะไรตรงนั้นเหรอ โอ้ย ตั้งไอ้พวกอะไรตรงนั้นเนี่ยฮะ โอ้โห โอ้โห ยิงเลยเพื่อน เออ โอ้โห เพื่อนยังโหดอ่ะ ใช้ซองควง ทำไมเงินมันมีแค่ห้าห้าเหรียญนะ เราใช้เราเราเป็นคนเก็บระเบิด ซี โฟ นะครับ โอเค เพื่อนต้องไปสกัดมันข้างบนเดี๋ยว ผมจะเป็นคนวางเอง เอาทำไมนอนไม่ได้นี่ ชึบ เอาเดี๋ยวก่อนตายวอ เออ นิ้วจิ้มพื้นพื้นพื้น ช่วยเพื่อนก่อน โอเค เพื่อนเราเพื่อนเราสังหารเรียบเลย โหเพื่อนสังหารเจ็ดโอ้โหอันนี้แค่ ละลอกสอง ปะ รอบที่สอง ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปสร้างห้องก็ กดไลค์ให้ถึงห้าไลค์นะ แล้วผมจะทำ คลิปสร้างห้อง หัวแตก แตกไปนะ หัวแตก เฮ้ย อะไรวิ่งผ่าน โลโบเปล่า น่าจะโลโบนะครับ เพื่อนเราตายอ่ะ เราต้องเกลียนมันไง เฮ้ยสวัสดี ทำไมมันไม่เล่นเนี่ย มันไม่เล่นก็โดนเรายิงหัวไป ตอนนี้หิวสังหารมาก มันไปอยู่ไหนอะเนี่ย อุ้ย ยิงหัวละ เพื่อน โอ้โหเพื่อน เดี๋ยว ผมอ่ะจะแบบลงคลิปตอนวันหยุดนะโอเคไหมตอนวันหยุดอ่ะผมจะลง วันหยุดอ่ะผมจะลงวันละคลิปหรือว่าสองคลิปนี่แหละถ้าเป็นวันหยุดนะ อือฮึ ลงเสาร์อาทิตย์หรือว่าถ้ามีวันหยุดจันทร์อังคารก็ลงจันทร์อังคารด้วยนะโอเคไหม ลงวันหยุดอ่ะ หรือว่าถ้าวันไม่ใช่วันหยุดผมมีเวลาก็จะมาลงนะ เราเล่นอีกตาหนึ่งดีไหม ล่าวิญญาณมีอะไรอะ โอจีวีซี สรี วรี สรี สรี วรีสรี อยู่ไหนอะโอ้โห นั่น นั่นไง หัว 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 เอ้ย กระโดดทำไม อุ้ย อุ้ยเกือบแตกอ่ะอุ้ย เอ้า เอ้า มาจากไหนวะ เอ้า ผมหลบแล้วไม่ใช่เหรอ เอ้า ย่อย่อให้มันเพื่อน ย่อให้มัน ย่อให้มันเลย เออเออช่วยด้วยเพื่อน เฮ้ยอย่ายิงเราอย่ายิงเราเฮ้ย เอ้า ย่อให้ก็ยังมายิง มาใช้ดีเคอร์ดิโก้ ผมว่านะ Desert Eagle อ่ะยิงแบบ อ่าสี่นัดอะตายนะเพราะว่ามันแรงจริงอะ แต่ก็แลกมากับการยิงช้าถ้ามี Desert Eagle อัตราในการยิงผมบอกเลยว่าโกงกว่าบรรดาปืนพก มากๆเลยนะ เดี๋ยวช่วงนี้ผมจะมาลงคลิปให้เยอะขึ้นนะ อุ้ย อุ้ย เฮ้ย เอ้า เอ้า คือโทรศัพท์ช้า ตั้งไอ้วอลไม่ทัน โอ้โห คือผมกดแล้ว เอ้ย ขอบคุณเพื่อน ต้องปั๊มยาก่อน โอ้ย เอ้ยตายว่าทันวะ เอ้าหลบแล้ว เอ้า เนี่ยแหละ โทรศัพท์ช้าอย่างเงี้ยแหละ ใช้ทอมสัน ตอนนี้ผมอัดพื้นที่เป็นหนึ่งกิกะไบต์แล้ว เฮ้ยไม่โดนหัว หัวแตก มาทำอะไรเอ้ย โอ้โหเพื่อนช่วยด้วย ไอ้นี่มันมาหลบอยู่ตรงเออ ไอ้ตัวนี้มันปีนมันจิ้งจกเลย เนี่ยตั้งแต่ทีวีสีมันปรับเป็นแบบไอวอลจำกัดอะ แบบ มันแบบผมไม่ค่อยชอบอะไอวอลมัน แบบซื้อจำกัดอะ เอามันดาวก่อนเหรอ เอาโหเพื่อน โอ้โห โอ้โห เก็บไปกันหมดเลยอ้าวขอเรื่องของอีก โอ้โห เพื่อนนี่มัน เดี๋ยวต้องรอนะครับถ้าอยากเห็นผมตั้งไอวอลเร็วเพราะว่า อันนี้เพื่อนนี่หว่า อัดไปอัดมันไป อัดมันเข้าไปข้างในนี้ อุ้ย เอ้า เอามันออกมาได้ไงอ่ะเพื่อน ช่วยด้วยเพื่อนเอาโห เดี๋ยวถ้ามันซ่อนไว้ที่ไหนนะเดี๋ยวผมจะอัดมันให้หมดเลย อัดมันปูอัดอ่ะ เอา อัดให้เหมือนปูอัดเลยให้มัน ตายไปเลย เอาอยู่อัดอัดอัดแล้วมันก็จะตกแมปปะ นั่นแหละตอนนั้นนะผมเคยเอารถสปอร์ตไปชนกับเพื่อนใช่ปะแล้ว เพื่อนนะตกแมปตายเลยอ่ะโอ้ เอาหายไปแล้วนั่นไงอยู่นะ เอาหลบแล้ว เพื่อนเอาโห เพื่อนหนีหมดเลย เพื่อนกลัวมันหนีไปหมดเลย เออ นั่นแหละเพื่อน ดีมากเพื่อน จัดการมัน จับมันครับ ฆ่ามัน จัดการมันครับฆ่ามัน เราจะใช้ลูกซองกับ เอ็ม พี ศูนย์นะ เอ็ม พี ศูนย์น่าจะดีอยู่นะ อืม เมื่อก่อนนะคือปืนโปรด ผมจะบอกว่าถ้า เอ็ม พี ศูนย์ชนะแน่นอน จะลองดูที่ตอนนี้จะชนะไหม เอ็ม พี ศูนย์แบบ มันยิงในระยะใกล้นะแต่ระยะไกลก็จะเหมือนซองควงแหละมันเหมือนซองควงนะ เอ็ม พี ศูนย์อะแต่มัน ซองควงมันจะดีดขึ้นหัวแหละแต่ เอ็ม พี ศูนย์มันจะไม่ค่อยดีดขึ้นหัวแต่มันจะงัดหัวง่ายกว่า ใช่หรือเปล่าเนี่ยหรือว่าพูดผิด อุ้ยจะตายไหมเนี่ยเอ้า ลาดคิวอีกแล้ว คือผมไม่มีบทบาทอะไรเลยในการต่อสู้ อ้าวนั่นไงผมจะอัดมันอีกนะ นั่นแหละจังหวะนี้อัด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  อัดไป อัดเป็นปูอัดเลยนั่นไงออกมาแล้ว แตกไปครับ <laughs> อ้าวออกมาเลยอ่ะ เจ้าเข้าไปนะ ใช่ไหม ฮะเจ้าชอบเข้าไป เจ้าก็โดนอัดตายเลย อ้าว ชอบเข้าไปข้างในนักใช่ไหมโดนผมอัดตายเลย เป็นไงล่ะ โทษหาของการอัด ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ